คุณพ่อคุณแม่ค่ะ เจอหน้าไซวันนี้รับฟรีไปก่อนเลยนี่ค่ะ Amado Ben C from Acera Cherry 5,000 วิตามินซีเม็ดฟูนำเข้าจากประเทศเยอรมนีค่ะ เป็นหลอดแบบนี้ปกติมีแค่ 10 เม็ดวันนี้ double เลยมี 20 เม็ดเลยค่ะ และสินค้าวันนี้เป็นของที่ทุกคนต้องมีต้องซื้อนะคะ แล้วราคาไม่ถึงพันค่ะ ย้ำเลยนะ ว่าทุกสายวันนี้ได้เบนซีหมดเลยค่ะ อยู่กับคุณเชนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้นะครับมาเป็น on air สุดท้ายแล้วนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ตอบรับสินค้าใหม่ของเรานะครับ ซึ่งแรงบันดาลใจย้อนรอยนิดนึง มันมาจากนี่เลยน้องทราย
ค่ะ
เป็นมาร์คโสมทองเป็นซองแบบนี้นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเราจะเข้าร้านสะดวกซื้อนะใช้เงินเนี่ยถึง 39 บาท ในการมาร์กหน้าทองคำ1ครั้งแล้วเรานะครับนี่คนไทยเสียเงินโดยไม่รู้ตัวครับ คูณเข้าไปครับ150 ซองเนี่ยตกใจ 2 ปีที่เรามาร์กวันเว้นวัน 3 วันทีนึงเนี่ยนะครับเราเสียเงินอยู่ทั้งหมด 150 ครั้งคือ 5,850 บาท เราเลยบรรจุเข้าไปในถังนี้ มาเป็นคอนเซปต์ถังสีเลยนะครับ เปิดฝามาเนี่ยนะฮะก็จะเป็นนี่มีแปรงให้เป็นแปรงสีด้านในนะครับ เป็นมาร์คโสมทองคำเนื้อเน้นๆนะครับ300 กรัมแบบนี้เลยที่บอกว่าข่าวร้ายคืออะไรน้องสาย
ค่ะ
เพราะวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะลดไซส์ขายราคาเดิมนะ เราเคยเปิดตัวกันบอก 5,850 นะครับเราคงไม่ขายแบบนั้น เราก็ขาย 1,990 นะครับแล้วก็เคยลดราคานะครับก็คือ 1,290 บาทต่อถังแบบนี้ใช่ไหมในรายการสดนะครับเคยลดเหลือเนี่ยถังละ 999 บาทน้องสายแต่วันนี้นะค้รับอย่างที่บอกไปว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะลดเหลือ
โอ
200 กรัมแล้วก็ขาย 999 บาทเท่าเดิมแต่เดี๋ยววันนี้มีลดไปอีกนะแต่อย่างที่บอกไปนะครับ 999 บาทไม่พอน้องสายมีแถมไปแล้วใช่ไหม
แถมนี้เลยค่ะเบนซี
เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับวางเบนซีเอาไว้ก่อนเลยวันนี้ได้แน่ๆ 999 บาทอยู่ตรงนี้แต่เดี๋ยวมีลดเพิ่มอีกแล้วมีของแถมเพิ่มอีกนะครับซึ่งวันนี้ให้น้องสายสาธิตหน่อยว่าถังสีทองของเราทาออกมาแล้วมันเป็นยังไงคะ
ได้เลยค่ะเขาจะเป็นสีทองแบบนี้เลยนะคะคุณแม่คะนี่
นี่เลยนะฮะนี่จะเห็นว่าเป็นเนื้อทองคำนะครับผมจะบอกให้เลยว่าตัวนี้นะครับเป็นทองคำ 24K แท้ๆเลยนะครับทาไปเนี่ยผิวหน้าจะกระจ่างใสขึ้นขาวขึ้นนะครับแล้วก็เด้งขึ้นนั่นเองแล้วนอกจากนั้นครับตัวนี้บรรจุด้วยโสม4อย่างเลยคือโสมขาวโสมแดงโสมทองนะครับแล้วก็ดอกโสมนะครับซึ่งโสมเนี่ยมีคุณสมบัติก็คือทำให้ผิวนะครับผัดเซลล์ผิวใหม่ได้ใครที่เป็นสิวอักเสบนะน้องทราย
ค่ะ
ผิวแบบแพ้มาอะไรมาต่างๆเนี่ยนะครับตัวโสมเนี่ยจะช่วยให้หน้าเด้งย้อนวัยนะครับแล้วยังมีไฮยา 8D ทำให้หน้าสดออกจากบ้านได้แต่งหน้าบางๆก็พอแล้วยังมีไนอาซินาไมด์นะใครที่เป็นฝ้านะครับปกติแล้วไนอาซินาไมด์เนี่ยจะอยู่ในครีมทาฝ้านั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้นอกจากน้องทรายเนี่ยทาทิ้งไว้แบบนี้จริงๆต้องทาไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วล้างออกนะแต่วันนี้เวลาจำกัดนะครับเลยไปดูผมแล้วกันครับนี่เคยถ่ายรายการเนี่ยน้องทรายเคยเห็นไหมตอนนั้นยิงตรงสดจากบ้านผมเนี่ยนะครับพอทาไปครึ่งชั่วโมงปุ๊บพี่เนี่ยนะฮะล้างออกครึ่งหน้านะคือทาแค่ครึ่งหน้าล้างออกครึ่งหน้าแล้วเทียบให้ดูนี่เห็นไหม
ค่ะ โอ้ อืม ค่ะ โห
ฝั่งที่มันทาเนี่ยมันเด้งกว่าอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ได้มาร์กเอาไว้ให้เห็นกระจ่าแบบนี้ไปดูคุณบีบ้างครับนี่พี่บีนี่เขาก็40 ปีใช่ไหมไร้ริ้วรอยเลยเพราะว่าเขามาร์กทิ้งไปเนี่ยนะครับครึ่งชั่วโมงแล้วเช็ดออกเหมือนกันดูสิ
โอ้สวยเชียว
ไม่มีตีนกาสักเส้นเลยนะครับทีนี้ไปดูผู้สูงอายุบ้างครับนี่คือคุณพา ในวัย 62 ปีครับเรียกว่าสมวัยเลยเห็นไหมมีริ้วรอยนะครับผิวหน้าไม่เรียบเนียนหน้าดูแห้งๆก้านๆแบบนี้ แล้วก็มีเนี่ยร่องหน้าผากนะร่องน้ำหมากนะครับคราวนี้ครับโบ๊ะมาร์คโสมถังทองทิ้งเอาไว้แบบนี้จะน่ารักแบบนี้หน่อยเห็นไหมกลายเป็นเหมือนแบบพระนางคลีโอพัตรานะครับ
ค่ะ
แต่พอทิ้งเอาไว้ครึ่งชั่วโมงล้างออกครับนี่สามีรักสามีหลง้เลยหน้าเด้งเป็นนาซิมที่รวยๆนะครับและรอยเหี่ยวเนี่ยหายไปเลยไปดูคุณอุ้ยอีกสักคนหนึ่ง45
โอ
ปีคนนี้แพ้ประหลอดแพ้สเตียรอยด์มาให้น้องใส่เห็นไหมผิวหน้าเนี่ยก็จะมีแบบว่าเซลล์ผิวที่มันตายแล้วอะคราวนี้ครับเจอโสมไปครับนี่ทาไปปุ๊บมันจะซ่อมผิวนะครับแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยนะครับผลัดเซลล์ผิวใหม่ไปดูนี่คุณโอ 45 ปีหน้าสดนะไม่มีฟิลเตอร์นะวันนี้ให้เลยนะครับพันสิทธิ์สุดท้ายหมดแล้วนะครับเราจะลดไซส์ขายราคาเดิมคือ999
โอ้โห
บาทใช้ได้150 ครั้งนะครับแล้ววันนี้อย่างที่น้องทรายบอกว่าแถม Ben C แล้วไม่พอนะวันนี้ขอแถมเพิ่มอีกครับนี่เป็นในส่วนของ White Face Collagen นะครับเป็นคอลลาเจนทาผิวหน้านะครับทั้งเซรั่มทั้ง sleep mask ทั้ง cleansing จากคอลลาเจนปกติเซตนี้990 บาทน้องทรายแถมฟรีไปอีกแบบนี้เลยนะครับคือวางเต็มๆแบบนี้เลยยังคงจ่ายแค่999
ค่ะ โอ้โห
บาทใช่ไหมแต่อย่าเพิ่งโทรวันนี้พันสิทธิ์นะครับไม่ได้จ่าย999 บาทนะขอลดไปอีก300 บาทเหลือแค่699
โอ้โห
บาทพันสายสุดท้ายพร้อมแล้วถล่มโทรมาได้เลยครับที่ 1451 หรือ Line @Amado นะครับวันนี้มาร์คโสมถังทองของเราปกติแล้วถังหนึ่งนะครับเคยจัดนาทีทองอยู่999 บาทนะครับเคยขายปกติคือ 1,290 บาทวันนี้ไม่ต้องใส่ใจครับ 1,000 สายนาทีทองก่อนลดขนาดขายราคาเดิม999 บาทในรายการทีวีแบบนี้นะครับวันนี้จ่ายเพียง699 บาทดูไม่ผิดนะครับแล้วก็แถมในส่วนของ White Face Collection นะครับเป็นเซรั่มแล้วก็ sleep mask แล้วก็ cleansing ที่ทำมาจากคอลลาเจนนะครับแล้วนอกจากนั้นยังแถมในส่วนของวิตามินซีเม็ดฟูนำเข้าจากประเทศเยอรมันซึ่งปกติเนี่ยน้องทรายเข้าร้านขายยาโดนแน่นอน265 บาท295 บาทแต่วันนี้ไม่ต้องใส่ใจครับทั้งหมดนี้จ่ายแค่699 บาทหยิบมือถือแล้วถล่มโทรมาก่อนครับที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @Amado นะครับวันนี้ย้ำเลยว่าไม่ซื้อนะครับถ้าไม่ได้โทรในทีวีตอนนี้ยังพอมีสิทธิ์อยู่นะครับเราขายในแคตตาล็อกของเราลูกค้าประจำเนี่ยคือถังละ 1,290 บาทจากราคาปกติคือ
ค่ะ
1,990 บาทนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็นสมาชิกนะครับทีนี้รายการสดนะที่เราไปกับน้องทรายมาก็จะเห็นว่าเอ้าลดไปเลยจาก
จ้ะ
1,290 เหลือ 999 บาทแต่วันนี้ลดไปอีกนะครับเหลือเพียง 699 บาทนะครับอันนี้คือเป็นการตลาดอย่างหนึ่งนะน้องทรายเหมือนเราเนี่ยให้ทุกคนได้เปิดใจได้ลองทาดูครึ่งชั่วโมงด้วยราคาที่พิเศษนะครับแล้วถ้าติดใจอย่าลืมนะเราก็จะลดไซส์นะน้องทรายจาก300
ค่ะ
กรัมที่ใช้ได้150 ครั้งเนี่ยลดเหลือ200 กรัมใช้ได้100 ครั้งแล้วขาย999 บาทอันนี้สารภาพตามตรงถ้าเป็นไซส์นั้นราคานั้นนะครับยังพอได้กำไรหล่อเลี้ยงพนักงาน150 คนนะครับทั้งบริษัทบ้างแต่วันนี้ครับอยากให้ทุกคนได้เปิดใจแล้วท้าลองเลยแล้ว1ถังเนี่ยใช้กันทั้งบ้านได้เลยนะครับลดเหลือ699 บาทพร้อมของแถมอันนี้ไม่ได้ให้เลือกนะบังคับแถมทั้งหมดนี้เลยนะครับและนี่คือ60 วินาทีสุดท้ายนะครับหยิบมือถือแล้วโทรมาก่อนที่1451 หรือ add ไลน์มาที่ @Amado นะครับแล้ววันนี้น้องสายลูกค้าประจำลดไหมจ๊ะ
จ๋า ลดค่ะใครที่มีใบนี้3ล้านคนทั่วประเทศนะคะยินดีลดเลยจาก699เหลือเพียง629 บาท
วันนี้ลดไปอีกลดซ้ำลดซ้อนนะครับลดกันง่ายๆแบบนี้เลย699 บาทเหลือแค่629 บาทสำหรับลูกค้าประจำที่มีบัตร Amado Card นะครับหยิบมือถือแล้วโทรมาก่อนที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับวันนี้ Golden 24K นะครับเป็นมาร์คโสมถังทอง 1 ถังเนี่ยนะครับบรรจุ 300 กรัม on air สุดท้ายนะครับแต่วันนี้เนี่ยถ้าซื้อทัน 300 กรัม 699 เนี่ยนะน้องสายจะทำให้ซองหนึ่งที่เคยเสีย 39 บาทเข้าร้านสะดวกซื้อนะเหลือซองละ4บาท66 สตางค์จองสิทธิ์เอาไว้ก่อนนะครับวันนี้ 1 ถังจ่ายแค่ 699 บาทแถมวิตามินซีเม็ดฟูนะครับแถม White Face Collection นะครับทั้งเซรั่มทั้ง sleep mask ทั้ง cleansing จากคอลลาเจนนะครับทั้งหมดนี้ยังคงจ่ายแค่ 699 บาทโทรมาที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับเอาละครับพวกเราทั้ง 3 คนครับกราบขอบพระคุณลูกค้า
ขอบคุณครับ
แล้วก็ขออภัยไปในตัวเลยนะ7 เดือน 7 ที่ผ่านมาขออนุญาตนะภาษาวัยรุ่นหน่อยนะยับยับเลยนะฮะคือส่งของกันเนี่ยจนติดลบคือปกตินะในประสบการณ์ชีวิตเราเคยเห็นลบ 5,000 ขวดลบ 7,000 ขวดก็เหงื่อแตกแล้วใช่ไหม7 เดือน 7 ที่ผ่านมาครับลบ 25,000 ขวดโอ้คือไม่ไหวเลยแล้วก็ต้องขอโทษทุกคนเลยเพราะว่าสั่งเมื่อไหร่เนี่ยก็ต้องบวกไปอีก 5 วัน เพราะฉะนั้นครับวันนี้เอาให้สุดเจ็บให้จบครับเพิ่มไปอีกนะอีก 15,000 สายสุดท้ายหมดแล้วเลิกเลยคือต้องบอกว่าโกเซรั่มของเราเนี่ยกำลังการผลิตคือประมาณ 250,000 ขวดต่อเดือนเท่านั้นหลายคนเริ่มนินทาผมแล้วทำทำไมสุดท้ายของดีไหมบอกก่อนนะครับนี่คือการขายขาดทุนทุกการสั่งซื้อนะแต่ทุกการสั่งซื้อพี่บีพี่จอนจันเราจะแถมเล่มนี้ไปแล้วก็มีรายสินค้าเลยนะทั้งสินค้าโอท็อปชุมชนนี่นะได้ช่วยชาวบ้านด้วยนะซึ่งอันนี้เราไม่ได้กำไรนะอันนี้เราส่งตรงถึงชาวบ้านก็ช่วยกันไปช้อปปิ้งกันให้สนุกนะครับแต่ก็มีสินค้าของอามาโดอันนี้ได้กำไรตามธรรมาภิบาลแล้วนะลูกค้าประจำไม่มีค่าสื่อนะครับแล้วก็ยังมีสินค้าแบรนด์ดังอีกนี่โอ้โหชุดชั้นในนม
เน่
โอ้โห
พงนมแพะทุกอย่างเลยครับเล่มนี้แหละจะพอหล่อเลี้ยงพนักงาน 150 ชีวิตของเรานะก็ฝากอุดหนุนเพราะฉะนั้นวันนี้ปลดล็อกอีก
ค่ะ
15,000 สายสุดท้ายหมดแล้วเลิกนะครับเทปนี้ก็จะถูกทำลายแล้วก็ยุติการ on air นั่นเองนะครับเอ้าวันนี้พร้อมไหม
พร้อมครับ
เอาให้ยับนะครับ 15,000 สายสุดท้ายกระจาย on ทุกช่องทั่วไทยหมดแล้วเลิกนะครับวันนี้ 7 ขวดใหญ่ทดไว้ก่อนเพราะว่าเราจะแถมนะครับ1ขวดพกพาใช้ได้อีก 1 เดือนขวดละ390 บาทเผื่อว่าเดินทางต่างประเทศนะเดินทางต่างจังหวัดนะครับขึ้นเครื่องบินได้ด้วยนะแถม1ขวด1เดือน
นี่
2 ขวด
โอ้
3 ขวด
โอ้
3
4 ขวด
โอ้
5 ขวด
4 โอ้โห
6 ขวดแล้วก็นี่
โอ้
ฮะ
ที่ผ่านมามันถึงจะเป็น 7 เดือน 7ไงกลายเป็น 7 ขวดใหญ่เนี่ย35 เดือนอยู่แล้วแต่แถมอีก 7 ขวดพกพาฟรีไปอีก 7 เดือนเป็นครั้งแรกคือ 42 เดือนจ่ายแค่ 999 บาทนี่คือโค้งสุดท้ายครับพร้อมแล้วโทรมาได้เลยที่ 1451 หรือ Line @amado นะครับวันนี้ 14 ขวดเนี่ยเต็มจอแบบนี้ 999 บาทตกขวดละ 71 บาทเท่านั้นถือว่าถูกที่สุดเท่าที่เคยขายมาแต่ย้ำนะครับนี่คือมอบความสุขให้ทุกคนหมดแล้วเลิกนะครับนี่คือการขายขาดทุนทุกการสั่งซื้อแต่สร้างความสุขให้คนดูใช้แล้วชอบอย่าลืมมาอุดหนุนราคาปกติและสินค้าอื่นในแคตตาล็อกนะครับวันนี้ย้ำเลยว่า
โอ้ โห
7 ขวดใหญ่แถม 7 ขวดพกพาจ่ายแค่ 999 บาทโทรมาที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับวันนี้ใครซื้อทันช่วงเดือน 7 แบบนี้นะครับตกวันละ 40 สตางค์
โอ้โ
ฮะ
ถูกกว่าเหรียญ 50 สตางค์อ่ะ
ห
โอ้ย
วันละ 40 สตางค์แต่ได้ทานเนี่ยนะครับไข่ปลาคาเวียร์สีดำผสมทองคำ 24K โทรตอนนี้ 7 ขวดใหญ่แถม 7 ขวดพกพา 14 ขวด 999 บาทนะครับรีบโทรมาที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับถามพี่บีก่อนหลายคนชอบนินทาเราเนี่ยคุณเชนเอาใจแต่ลูกค้าใหม่พอไม่ซื้อแถมเพิ่มแถมเพิ่มลูกค้าเก่าไม่เคยดูแลเลยดูแลไหมจ๊ะ
ค่ะ ดูแลแน่นอนเลยนะคะปกติแล้ว999 บาทใช่ไหมว่าเยอะว่าคุ้มแล้วแต่นี่คุ้มกว่าเหลือเพียงแค่ 949 บาท
ใช่แล้วนะครับ คือก็ลดไปให้อีก 50 บาทอะขนาดแถมเยอะแบบนี้นะครับ นี่คือการย้ำโปรโมชั่นครั้งสุดท้ายนะครับ 15,000 สายสุดท้ายนะครับ ตั้งแต่วันนี้ปุ๊บวน on air ทุกช่องทุกรายการนะครับ หมดแล้วเลิกโทรมาตอนนี้ครับที่ 1451 หรือ add ไลน์มาที่ @amado นะครับ
รีบโทรเลยค่ะ
รีบโทรนะครับ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม
ถึง 31 ธันวาคม 2567